ครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่าวตึงสิพามาเบิ่งงัวงามครับ งัวตัวนี้ท้องหกถึงเจ็ดเดือนครับผ่านการตรวจท้องจากบ่าวตึงแล้วครับ เป็นโตเป็นขาแล้วล่ะครับ จับขาได้แล้วครับ งัวตัวนี้เปิดอยู่ที่ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ แข้งขาดีเล็บดีโพนดีครับ ท้ายใหญ่ๆเงาหางใหญ่ๆครับหางเป็นพัวเลยครับ หน้างามแฮงเขางามแฮงครับตัวนี้ครับ เล็บก็ดีครับบ่มีหม้องติครับงัวตัวนี้ครับหายากครับแถวนี้ครับ ที่อาสิไปพ้อโตได้อะโอ้ย อยู่ในป่าอย่างเลิกๆพู้นครับ งัวงามมักอยู่ในป่าตั่วครับนะครับ เบิ่งครับ สีแดงเข้มครับ อันนี้มันอยู่ในร่มครับเลยบ่มันบ่ถูกแดดครับมันอยู่ในร่มครับ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยเท่านั้นครับรับประกันท้องครับ รับประกันค่าทุกข์ค่าถอนบ่มีนะครับเด้อ เบิ่งเอาครับ น่าเลี้ยงแฮงครับงัวตัวนี้ครับหายากครับเชื่องๆครับ มาชมตัวจริงได้ครับอยู่คอกครับตอนนี้ครับ พุ่นนะครับโอ้ยหายากครับ โคนก็ใหญ่ลึงก็ดีครับ พุ่นครับออกแดดครับแฮ่งเป็นตาเบิ่งครับพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆนำกันครับ ติดต่อบ่าวตึงเข้ามาได้ครับ ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งแปดแปดห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ ครับ เบิ่งใกล้ๆครับ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับบ่มีหม้องติครับงัวตัวนี้ครับ ด่วนนะครับเด้อด่วนด่วนด่วน ของหายากครับ ขี้ล้างบ่ทันออกครับ คอกจื้นแฮงคอกจื้นแฮง นอนเกียกเอา ผมบ่าวตึงล้างออกได้ส่ำนี้แหละครับ มาเบิ่งเอาครับพี่น้องใหญ่แฮงครับงัวตัวนี้ครับ น่าซื้อน่าเลี้ยงครับหายากครับ ที่สำคัญท้องครับหกเจ็ดเดือนนะครับผสมโตมาเด้อครับเด้องัวผสมโตครับ บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ สนใจมาชมตัวจริงได้ครับในคอกครับเบิ่งครับเล็บก็งามครับคอขาก็ดี เงาหางใหญ่ กินหญ้าเก่งหูครับงัวตัวนี้ ซื้อไปบ่ผิดหวังครับ เบิ่งครับ เบิ่งไปนำกันครับยาวๆครับ หน้างามแฮงครับงัวตัวนี้ครับหน้าเลี้ยงแฮงครับ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ ราคาจับต้องได้ครับ งามๆครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับ กล้องก็บ่ค่อยดีปานใดผมว่า งามๆครับ ตอนนี้เพิ่นอยู่ในร่มครับ บ่มีหม้องติครับพี่น้องตัวนี้ครับ บ่าวตึงรับประกันนะครับบ่มีหม้องติครับ พุ่นนะครับ เบิ่งครับ ท้องหกเจ็ดเดือนนะครับ ผสมตัวมาครับ โอ้ยสง่าครับงัวตัวนี้ครับ หายากครับพี่น้อง งัวแบบนี้หายากครับเลี้ยงง่ายครับงัวแบบนี้ให้ลูกดีครับ เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งไปนำกันครับ บ่าวตึงเปลี่ยนเข้าให้ใหม่ครับแบบงามครับ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยเท่านั้นครับ ตัวนะครับเด้อ ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งแปดแปดห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับบ้านนาหว้าครับ นาหว้าหมู่หนึ่งครับเส้นทางไฟแดง มาทางกุดข้าวปุ้นครับประมาณห้าร้อยเมตรนี่แหละครับโทรหาบ่าวตึงครับได้ครับ เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ยงามๆครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงก็ขอฝากช่อง บ่าวตึ๋งปทุมราชไว้นำแน่เด้อครับเด้อฝากกดติดตาม ให้ผมนำแน่ครับ เพื่อเป็นกำลังใจหางัวงามๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันได้ชมกันครับ สวัสดีครับ